เห็นข่าวแม่นุชเขยลาว ว่าลุ้นว่าเบสจะได้ไปยุโรปไหม จริง ๆ แล้วผมก็ ลุ้นเหมือนกัน เพราะว่าการตัดสินใจของเจ้าภาพมันก็ อยู่ที่เจ้าภาพด้วย ไม่ได้อยู่ที่เรา100%เพราะว่าผมก็เชียร์อยู่ ผมก็อยากให้ไปอยู่ในใจเนาะ ในใจอยากได้ทั้งสอง รู้อยู่ว่าบ่ถูกต้อง แต่น้องก็คิดไป ทั่ว
แน่นอนค่ะว่าหากพูดถึงคู่เพื่อนคู่สนิทนะคะ ที่อยู่ๆก็กลายมาเป็นคู่จิ้นเนี่ยเราจะต้องนึกถึงด้อมบีบีหรือว่าบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็สาวเบสคำสิงห์อย่างแน่นอน โดย FC หลายๆคนนะคะ ก็เชียร์สุดหัวใจเลยล่ะค่ะว่าถ้าทั้งคู่เนี่ยคบกันคงจะน่ารักไม่น้อย เพราะบอกเลยนะคะว่าแม้จะเป็นเพื่อนกันแต่ว่าการดูแล take care เนี่ยมันเกินเพื่อนไปหน่อยไหมจ๊ะหนุ่มบิ๊กเวลาไปเจอกันที่งานนะคะ หรือว่าไปไลฟ์สดด้วยกันขึ้นเวทีคอนเสิร์ตด้วยกันนะคะหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ดูแลสาวเบสดีมากๆ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีโมเมนต์อื่นๆอีกค่ะ ไม่ว่าสาวเบสนะคะ จะไปเยี่ยมหนุ่มบิ๊กที่โรงพยาบาล หรือแม้แต่ไลน์ข้อความไปส่งกำลังใจให้ด้านหนุ่มบิ๊กเองนะคะ เวลามีอะไรแบบนี้เนี่ยก็จะมาโพสให้แฟนคลับเนี่ยได้จิ้นได้ฟินกันตลอด หรือแม้แต่การที่ไปไลฟ์สดด้วยกันนะคะ สาวเบสเองเนี่ยก็จะชอบแซว feel หยอกเอินเพื่อนคือยังไงอะมันก็เขินนะสิงานเนี้ย แล้วไม่ใช่แค่แฟนคลับที่เขินนะคะ หนุ่มบิ๊กเองบางทีก็เก็บทรงไม่อยู่จ้า บอกเลยว่าตามด้อมนี้นะคะ เหมือนขึ้นรถไฟเหาะค่ะ บางวันนะคะก็มีเรื่องมาให้เราใจฟูนะคะ หรือบางทีเนี่ยก็ฟินกันไม่ไหว และแน่นอนค่ะว่าล่าสุดนี้หนุ่มบิ๊กนะคะ ก็เพิ่งจะมีงานค่ะ แล้วก็ confirm แล้วด้วยว่าจะไปทัวร์ที่ยุโรป เป็นการทัวร์คอนเสิร์ตนะคะ ที่มีผู้จัดค่ะคอยจัดงานให้คราวนี้นะคะ หนุ่มบิ๊กเขาก็แย้มๆออกมาค่ะ ว่าอยากจะให้สาวเบสเนี่ยไปด้วยจังเลย อย่างล่าสุดค่ะเจ้าตัวเองนะคะ ก็ได้ออกมาอัดคลิปค่ะ แล้วก็บอกว่าการที่เบสเนี่ยจะไปยุโรปด้วยเนี่ยตัวเองเนี่ยก็ลุ้นเหมือนกัน แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ตัวบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แต่ขึ้นอยู่กับผู้จัดนะคะ งานนี้ก็ต้องอ้อนกันยกใหญ่ทางด้าน FC เองนะคะ ที่ได้ดูคลิปดังกล่าวค่ะ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยบอกว่าเบสได้ไปค่ะ บอสตกข่าวไปดูคลิปแม่หน่องเบสได้ไป 2 ประเทศแม่นุชบอก ต้องถามเบสก่อนนะคะว่าน้องว่างหรือเปล่าแต่ใดๆเนี่ยอยากให้น้องได้ไปเที่ยวบ้าง หรือบางคนค่ะบอกว่าอยากให้ไปด้วยกัน อยากให้ไปค่ะและสุดท้ายนะคะบอกว่าลุ้นเลยละค่ะ อยากให้ไปด้วยกันจริงๆเราก็ต้องมารอดูนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสาวเบสเนี่ยจะได้ไปทัวร์ยุโรปกับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยหรือไม่ และจะมีการขึ้นเวทีร้องเพลงคู่กันด้วยอีกหรือเปล่านะคะ ซึ่งแน่นอนว่าหากมีเวทีร่วมกันมันจะต้องเลิศสุดๆ เพราะอย่างจัดที่ไทยนะคะ คนดูก็ถล่มทลายแล้ว ขายบัตรกันหมดเกลี้ยงนะคะ แล้วผู้ชมเนี่ยก็เนืองแน่นหน้าเวที แถมน้องเบสเองนะคะใครๆก็รู้ค่ะว่าเธอคนนี้มีความสามารถหลากหลายด้านมาก ไม่ว่าจะเป็นการแสดงการร้องเพลงนะคะ หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ครบแล้วก็คุณภาพสุดๆ ส่วนหนุ่มบิ๊กเองนะคะ ก็เป็นคนขยันทำงานมาก ขยันจนบางทีเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาลก็โดนสาวเบสดุไปบ้างบางทีเหมือนกันค่ะยังไงมาร่วมลุ้นไปพร้อมกันดีกว่าว่าในท้ายที่สุดแล้ว น้องเบสคำสิงห์เนี่ยจะได้ไปยุโรปกับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือไม่ แล้วมารอติดตามดูไปพร้อม ๆ กันค่ะ